นี่มาใช่
สบายดีพี่น้องอ่ะขึ้นมา อุ้มลูกไปหน่อย น้องดีดมาพี่น้องคำ มานำมาหลุดมานำมาหลุดบริด
อัน
ไปใช้มือนี่นะ
เฮาตอนเช้านะเฮา ไปซื้อเครื่องเฮาออกมาหน้าแล้วเฮามาแต่ซื้อเครื่องเฮาว่าเฮามาซื้อเครื่องให้เฮาออกมาหน้าเตียน
พาไปซื้อเครื่อง
ให้อัน แซม แล้วบัดนี้หมู่ เฮานะเฮาไปซื้อเครื่องเฮาออกมาไปเตียนนั่งหาแล้วนี่ต้องพี่ก้อนเหรอ เมื่อเฮาไปหลังหาผู้หญิงก่อน แล้วบัดนี้เฮาชวน ไป
อุ้ยเนินไล่มาแน่อังกฤษ
เบิ่งบอก
อย่ามันอย่ามัน
โย
อย่ามันโดโดโดปุดุกดุกดุก
ฮัลโหล
โอ้ยมันพากระม่วนเลยค่ะเอาจะเบิ่ง
อดีตเราว่าเราไปซื้อเครื่องกับหมู่เรา สวัสดีครับ
จะมากับไพ่เลย
พอก็ไปได้ใส่เสื้ออีกได้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
บะ
มาใส่แล้วฮ้อนถ้าก็ว่าจะใส่เบ็ด
ฮ้อน
เงาน่ะ
เฮ้ยเอาออกแน่หมอ
จะได้กันอันนี้ก็แจ้มึงมันก็ขี่เอาเลยรถมึง
เอาไปโลดไปขี่
ไปเลยก็ขี่เอาเลยแหละพี่ชดใจมึงอะ
รถก็รถนั่นน่ะพอแล้ว รถส่วนรวม
เสียงไหวคือมาสิ
ไปเลยก็ขี่เอาเลย
เราบ่ฮู้ดอกว่ามีกุญแจสองดอก
เออมา
มาแต่บ้านพุ่นนี่
เฮามาเฮาเห็นอาทิตย์เดือน แล้วที่ใส่เบ็ดแดง ไอเตี่ยมาป้าเฮาป้าเฮาเลย เขาบอกว่าแล้วอัน
เอามาโทรศัพท์แม่
พวกเฮาไปนำเด้อแล้ว
สิบ่ได้เห็นหยังกันดอกเบิ่งแต่น้ำกันเลย
อดี
เขามาหาเอื้ออุ้มกันทันวะ
เนี่ยออกทางด่างเนี่ยออกในดังวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกับพี่
ว่าอยู่ลองดีไปไสคือบ่เห็นออกมาหน้าเนาะป้าลุงก็ท่าเบิ่งอยู่
อัน
สิเปลี่ยนได้หรือบ่ได้ป้าลุงก็ รอเบิ่งรอชมน้องหลีดอยู่ ป้าลุงก็ยังฮักยังแพงน้องหลีดคือเก่าฟังเบิ่ง
ยังฟังเบิ่งเก่าวะ
ฟังเบิ่งหั้นแหละ
อืมนะ
เบิ่งต่อไป มื้ออื่นนี่สิไปไสมื้ออื่นนี่ มื้อออกมานา
มื้ออื่น ไอ้เตี้ยเหาะหากับบ่ฟังแล้วบัดนี้ มีสัตว์หาเหาะ
สิเป็นบ้าตามแต่รถมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ มันสิไปเผาแต่รถ
เอาแต่รถไป
คือว่าแหละ
นั่งตลก
บัดสมมุติว่ายังฮอดยามเข้าโรงเรียนอีหลีก็
บ่หายอีกแล้ว
บ่ให้อีหลีแหล้ว บอกยายนำ
เอ้ยเฮ็ดงาน
มันไม่เคยว่าเขาได้หรอกว่าความจริง มันไม่เคยว่าเขาได้
เว้าเขาก็อยากตีปากยายก็ได้
รถมันรถส่วนรวม
อันนี้ก็ร้านเฮาก็ร้านเด้บ่แม่นร้านบ่สิว่าขายเลยเนาะ
แต่ว่าถ้าหาไปโรงเรียนหาบ่หาจัก
อืม
ไปแป๊บเดียวหน่อยก็มาแล้วทันอยู่ดอกสิบ่ทันเลยค่ะ
อืม คันอยากเข้าโรงเรียนก็ตามที่ เว้าเมื่อวานแหละคันเฮ็ดบ่ได้ก็สิบ่ได้เข้าโรงเรียนก็ได้คันปรับเปลี่ยนนิสัยบ่ได้ยังนิสัยคือเก่าก็บ่ได้เข้าเด้อ คันว่าปรับเปลี่ยน ออกมานา บ่ให้ไปทะเลทลายและมาซอยแม่น้ำพ่อดาวเลี้ยงงัวซอยแม่เฒ่าเลี้ยงงัว
อย่างงัว
คันเฮ็ด ได้นี่ก็ได้เข้าโรงเรียนคิดเบิ่งอนาคตน่ะ แม่น้ำนั่นฮู้บ่ก่อนสิเข้าโรงเรียนนี่ใกล้ๆสิเปิดเรียนนี่แฮ่งปีนต้นกี่ซี่ผู้หาเพื่อสิได้ชุดงามๆชุดหนึ่งนะ ชุดก็ตัวเดียวเท่านั้นแหละสิ้นเสือเท่านั้นแหละ บ่ได้มีว่าสิหลายชุดได้เนาะดาวรุ่นเฮาน่ะเนาะ
มันโชคดีทำได้แล้ว
โชคดีได้มาคิดใส่แม่น้ำนั่นโอ้ยว่าสิคิดใส่เฮาแต่
คือผู้เขามีพ่อมีแม่ก็ยังบ่ได้โชคดีส่ำนี้เอาตามความจริง
อืม อันนี้คิดเบิ่งว่าถ้าแม่ส่งกันเฮาก็ตั้งใจเรียนเพื่อเขาสิได้เงินมาบ่แม่นได้ง่ายๆได้ เงินคำ แล้วก็ยังรอให้แม่น้ำกับพ่อดาวมอบให้แม่น้ำกับพ่อดาวตัดสินใจ เองแล้วว่า แนวใด คันว่าผ่าน แล้วก็จั่งสิฝากเงินมาคันว่าบ่ผ่าน ก็ อยู่นำพ่อดาวแม่น้ำแล้วว่า อันนี้พ่อดาว อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น แม่แหละแม่มังกรเพิ่นแหละเพิ่นฝากฝังไว้ส่ำนี้เนาะดาวเพิ่นบอกมาส่ำนี้
อืม ก็อยู่ที่โตนั่นแหละโตเฮ็ดได้ก็ถือว่าได้ไปต่อคันเฮ็ดบ่ได้ก็ถือว่า
อืม
ไปต่อบ่ได้ก็ คนละทางนะ ไปก็หวังดีหวังว่าอนาคต
โช คดีได้ แม่น้ำหั้นนะ ปีนจนว่าต้นขี้ชี้น่ะ กอดขึ้นไปเอาไปถากลงมา เพื่อสิได้เนาะดาว บาทหนึ่งกีบหนึ่ง จนว่าเอิกหลืน เว้าง่ายๆ ซะ เว้าคิดมาเลย
ไปเท่าใดมื้อ
พี้ ไปแต่เช้าๆ นี่ บ่าย 1 หรือบ่าย 2 จั่งได้กลับเฮือน กลับเถียงกลับเฮือน กลับมาก็เลี้ยงงัวต่อจนมืดจนค่ำ จั่งสิได้กินข้าวเนาะ นี่แหละ ชีวิตเฮาพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้
จะเกิดมาเป็นคนดีบ่
จะเกิดมาเป็นคนดี
<laughs> สิว่าเป็นคนหลายก็อย่าแน่
เกิดมาเป็นคนขยันบ่
อันสิไปตามแต่รถนั่นนี่มันก็บ่ได้ไปเฮียนไปหยังแหละ มันก็สิได้ไปตามแต่รถหั้นแหละ บัดไปเฮียนก็เด็ดขาดเลย เอารถก็เอามาไว้ให้เฮาเฮียน วันเสาร์วันอาทิตย์นั่น เออ เอาไปก็บ่ว่าหยัง เอามาเลี้ยงงัวโตกะ
กิบมันจะใช่
เพื่อนฝูงก็อยากให้ลดผ่อนลงนำหั้นแหละ ไปได้ แต่ว่าก็ไปก็มีเหตุมีผล คือไปบ่มีเหตุมีผลก็ห่วย อยากเอาแน่ดอกเนาะ ทางที่ว่าเบิ่งแน่น้องสองคนนี่ซอยแม่เฒ่าเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวมันก็บ่ได้ถึงว่าหนักหนาดอกเนาะดาว ก็คือที่เฮาเว้าหั้นแหละ ก็ไปปล่อย ก็ซอยกันเบิ่งซอยกันลัดเนี่ย ก็ชนละแจก็ได้ งัวก็ได้
จังรถจักรของเขามา
บ่ รถพ่อใหญ่จิบ่
กี่ปืนอีก
บางเทื่อก็มาเบิ่งน้องซอย อุ้มน้องซอยแม่น้ำ
ลาวกับผัวลาวสิส่งเฮียน ลาวก็บ่ได้ขออีสังหลาย
ขอส่ำนี้นะ
ขอส่ำนี้ ขอแค่เฮ็ดโตคือเก่า แต่ตอนยังน้อย ตอนยังบ่ทันอันนั้น บ่ทันติดหมู่
เอานมมาให้ลูกแหน่เฮีย
เมื่อเช้านี้ ตอนเที่ยงเฮาได้ยิน ซุมเฮาได้ยินเสียง ตอนแลงซุมเฮาได้ยินเสียงรถ
เฮ็ดให้มันแตกเลยลูก มันแตกจากแล้วมันเปื้อนได้ไหมเนี่ย เอานมน้อง นอนลงป้อนนมน้องแน่ เนยสิเฮ็ดหยังกินล่ะเนย
ทอดไข่ เก็บก่อน ปลาผมมื้อนี้ครับพี่แหละ
มันสูงโพดลูก สิสมัคร แท่ผ้าแพรน้องอะแหละ เออ ถอดเอาโลดหมวกน้องนะ มาฮ้อนเลย โดย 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 โดย
กินนม
เออ ก่อน
น้องเนยสบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาตัวใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก แม่ก็เลี้ยง
ว่ามันเช้าสิเข้าโรงเรียนอยู่ศรีสว่าง หรือสิเข้าอยู่โรงเรียนนาโมง
นาโมง
โอเค นาโมงก็แล้วแต่ นาโมงก็
ไปจัดการให้
ให้พ่อใหญ่อ้อยอันไปบอกครูให้
ครูเฮาคือครูชื่อ
เขาที่สว่างอะสิเป็นหยัง ก็คันว่าสิออกมาหน้าก็ขี่รถมาสู่เอาเนย
ไม่ค่อยหาอยู่เฮือนแล้วก็กินก็ได้
มันจะเข้าอยู่พี้ ถามพ่อใหญ่หั้นแหละ แล้วพ่อใหญ่ว่าเออ
ไก่
ไปฝากให้ได้
คู่ห้าคือคู่ห้าซื้อคู่สู้
เพราะว่า
แล้วก็
มันก็สิได้เสียอยู่ยกย้ายนี่
เรื่องนี้ก็มอบให้พ่อกับมันพ่อใหญ่กับแม่โต
เออใส่ก็ให้แม่
อืม
มันจะเข้าน้ำโมง
นั่นแหละ
บอกไม่ไง
อืม
คอยบอกแหละ
มันก็สิยกย้ายนี่ก็สิ บ่ได้เสียแพงติเนาะยังน้อยอยู่
เชียงเงิน
ตอนเปิดเทอมเขาใหม่ๆนี่เสียน้องเนยนี่เสียเท่าใดวะ50บ่
50,000ติ
อืม50ปลายพันเนาะ
เฮียนอยู่นี่จบป.3ก็ได้กลับลงไปอยู่ที่สว่างคือเก่านาทีนั้นเฮียนอยู่ที่สว่างเด้อแล้วก็แล้วก็ต้องย้ายไปย้ายมา
นี่คือได้นี่จบปุ๊บจบบ่ได้จังเข้าไปศรีสว่าง
จบป .3นี่ลงที่สว่างเลย
ป.4ศรีสว่างต่อ
ป .4 ที่สว่าง
แล้วแต่
อันน้องอันบัดน้องเนยก็ไปป้าซาแล้วบัดนี้
บ่น่าสิไปปะถ้าเบิ่งไปคันอันนั้นน่ะเนาะคันอาชาเก่งหรือว่าเขียนได้นี่ครูเขาอาจสิให้ขึ้นป.2เลยนี่
อืม
ส่ำนี่นะคันอยู่นาโมงอะเนาะเพราะว่านาชานี่เก่งได เก่งเพราะว่านางไปเรียนมาแต่อยู่ไทยนั่น จักเดือนวะ
นับเลขมันก็ได้
อืมเลขก็ได้เขียนเลขก็ได้
เลขก็ได้
น้องเนยก็เก่งคือกันบ่แม่นว่าน้องเนยบ่เก่งน้องเนยก็เก่ง
น้องเลิกกับพัฒนาตัวเองหลาย
น้องเนยก็เป็นจากที่
ถ้าช่วยหน่อยหน่อยหมด
จากที่นับเลขจนบ่ฮอดร้อย
<laughs> ก็ฮอดร้อย
บ่ฮอดร้อย
โทรศัพท์นั่นน้องหลีดคันน้องหลีดปรับเปลี่ยนตัวเองได้ก็
น่าจะหนักผัดช่างหล่ออยู่
ประมาณ พังเบิ่ง ก็สิมีแม่นซ่อมให้อยู่
ที่ลองหนักเบิก
เพิ่นก็เบิ่งพฤติกรรมเราหั้นแหละ นี่แหละ
ที่ว่าตัวเองเฮ็ดได้อยู่บ่ หึ
เฮาอะ เฮาต้องเฮ็ดได้
อืม
เป็นกำลังใจให้เนาะ
อืมถ้าเฮ็ดได้ก็คือ
เฮ็ดบ่ได้เฮาก็สิพยายาม
ได้ไปต่อ
มันก็บ่ได้ยากมันก็เนาะ
มันก็สิยากอิหยังก็แค่ดูแลเจ้าของเครื่องใช้เจ้าของเองค่ะ
อืม
เสื้อผ้าแล้วก็
อุ้ย
เล่นเที่ยวน่ะลดลงผ่อนลงแหน่ไปกันบ่ไปค้างคืน
อุ้ยให้เด้อ ว่าไง
คือพ่อดาวบอกหั้นแหละ
ไปเล่นก็บ่ได้ดอกกับหมู่แต่ว่าหมู่เราก็ต้องเบิ่งคบหมู่บ่แม่นว่าสิคบหมู่
อันนี้จะสูงติ่งแต่จะม้วนมาหนีคือ
แต่ว่าเน้นเสาร์อาทิตย์นี่นะ
มันนี่มันนั่นใช่ไหม
หมู่กับหมู่เรียนนำกันเออก็บ่เป็นหยัง
เอาดิ
อืม
แต่ว่าหมู่ที่ว่าเขาอั่นมีครอบมีครัวแล้วแล้วก็หยุดบ่ต้องไปคบเขาตัวน่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นครอบเป็นครัวแล้วเด้
เขาสิพาเราไปอัน นั่นใด
เดี๋ยวนี้เฮากับอันนั้นบ่ได้ถือกันเลยนะ
มาดู เอาดู
มันก็ต้อง
เขามีครอบมีครัว
ก็คือเขามีครอบมีครัวก็ตัดเขาออกไป
มาดู
เขามันก็คนละสายกับเราแล้วเด้
คุยได้อันนั้นได้แต่ว่ามัน
จะเห็นมันมากินฮะ
มันก็บ่ได้ไปเล่นคือเขาคือเก่าบ่ได้กับเขานะ
อาชีพอะไรนี่คือ
ไปก็ไปกับหมู่ที่เรียนนำกันเบิ่งเขาเป็นอะไร
รีให้ฮะเด้
คบหมู่เขาก็ต้องเลือกคบหมู่ดีๆ
รีให้ข่อย
มันก็สิดีต่อเราเอง
มันก็มีลายคือจับ
ไปกับคนบ่ดีถึงเราดีเขาก็ว่าเราบ่ดีคือเก่า ตามนั้น
กระเป๋าจะมียังตกแตกแบบนี้
ก็ยังว่าคบหมู่ดี
ช่วยด้วย
ก็ดี เจ้าของก็ดีนำ
ช่วยด้วย เจ็บช่วยด้วย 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 มันถูกมันมึงน่าขึ้นดอยได้หนีไปขึ้น มันนั่น แจ็คเป็นคาวบอย
ว่าสิพา
ขึ้นดอยเจ้า
ไปซื้อว่ะ
หอคอย แจ็ค มื้อวันศุกร์น่ะออกมาโลดเนาะ
แต่น้องดีนี่แม่น้ำสิพังเบิ่งก่อน บ่วันที่ 30 กะสิบ่พาซื้อให้ สิเบิ่งพฤติกรรมก่อน จ่อๆ ก่อนจึงสิพาไปซื้อน้องดีดนี่ แต่ว่าสิไปปากซองก่อนมื้ออื่นนี่ พอดีสิไปซื้ออันเครื่องให้น้องเนย
จังคัน
นัชชาก็ขอเงินนำแม่เด้อ มื้ออื่นน่ะเด้อ
มื้ออื่นสิไปเด้
บ่มื้ออื่นกะวันเสาร์นี่ ย่านพ่อดาวไปงานเขา วันเสาร์อะเนาะดาว
มื้ออื่น
บ่ มื้ออื่นกะวันอาทิตย์ ฟังเบิ่ง
สิเอาเงินในไสหน่อย
สิเอาเงินในไสบาด
มันก็ยากตัวนั้นแหละ มาใส่เอ้ย บ่ดาวก็บ่ได้มีคือเก่า บ่ดาวก็ โอ้ย คือมื้อนี้ บ่ดาวมีคือเก่า ได้เก็บคือเก่า บ่ดาวก็ซื้อให้อยู่ดอก ซ้ำสุด
น้องดีนั่นมีอยู่ สิมีแม่เพิ่นซื้อให้อยู่ แต่ว่าให้
แต่ว่าต้องผ่าน เบิ่ง ต้องผ่าน ต้องเฮ็ดตัวเอง ฝึกตัวเองให้ได้
แต่ว่าให้ไปลงทะเบียนในวันที่ 28 น่ะไปก่อน ใส่ชุดเก่าไปก่อนเด้อ
เก่าหาก็ยังไหน หาสอบก่อน
ไปลงทะเบียนไว้
เนาะ เนาะ
วันที่ 1 เพิ่นได้เข้าเปิด น้องอิงก็ย่า
ตั้งใจ
ตั้งใจเป็นกำลังใจให้สู้
สุดท้ายเลยได้ แม่มังกรเราก็จนคิดหนักได้ เราก็ได้ ก็ผิดหวัง เราเบิดเงินหลายนี่แหละ ส่งโตมา ปีตั้งแต่ ม.1 บ่
แม่นบ่หลี
อยู่ ม.หยังเลย
ม.3 แล้วบัดนี้
ม.3
จบ ม.4 ก็ดีเลยนะหลี จบ ม.3 กับ ม.4
ก็ถือว่า
อยากให้เฮียนก่อน คันสิมีครอบมีครัวก็ แม่นดอก
ต้องลดโตนี่ โตหลักๆ นี่ โตน้ำกระท่อมโตนี้ คันโตลด ต้องลดลง บ่เอาแบบนี้ ติดแล้วมันอยู่บ่ได้ มันมีแต่อยากไป
ไผน่ะหลี ไปได้ไหม รถบ่จักน่ะ บ่แม่นบ่ ไปเอารถแล้วรถนะ ไป
ผัวเขาก็มา
พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง